แอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครและขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงครับให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเปิดเกมมายกที่สามนี่ฉายแววเดือดแล้วนะครับหลักหินก็ไม่หนีเยอะนะครับปักหลักสู้เหมือนกันดูจังหวะออกแข้งต่อยหมัดแลกกันต่างฝ่ายต่างโดนนะครับอยู่ที่ว่าถ้าทรหดใครจะดีกว่ากันนะครับคู่นี้ดูการล็อกของหลักหินล็อกได้เหนียวล็อกได้แข็งแรงนะครับเริ่มจะตีได้บ้างตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่แล้วก็จะเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับนำสุขเบียดวงในโอ้โหบิดลูกนี้นี่ทิ้งนี่กระเด็นทั้งตัวครับ
นะโชว์พละกำลังเลยครับข้อแขนแข็งแรงอยู่แล้วครับนำสุขคู่แรกมันต้องแบบนี้ครับคู่แรกที่ทุกท่านรอคอยศอกมายัดเข่าคืนไปครับมวยมันวันศุกร์อ่าศุกร์ที่สิบสามมาวงในขวางไว้ยัดมาตีกันไปตีกันมาโอ้โหหมัดขวาแม่กระเด็นเลยครับอ้าวนับไม่นับกรรมการไม่นับ มีอาการนะครับแม่โดนหมัดแล้วไม่ดีเหมือนกันครับ
ชื่อหลักหิน <laughs> ชื่อหลักหินมาอย่าอย่าไปยอมอย่าไปยอมครับมาเจ้าอุ้มบอกของเราเตะขาต่อยหมัดแรงเหมือนกันตอนนี้มาวงในคล้องไว้คล้องไว้คล้องไว้นี่ครับกดลงมาทำได้ดีครับหลักหิน
เอาละครับโดนใบหมัดเมื่อกี้นะครับทำท่าจะซึมไปเลยนะครับหลักหินนำสุขนี่พยายามจะเร่งเกมทั้งศอกทั้งหมัดงัดออกมานะครับโอ้จะฉายได้หรือเปล่าดูครับหลักหินต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะตีได้เอาล็อกได้ตีได้เหมือนกันเลยครับไม่ยอมเสียเปรียบครับ
อ่ะนอกกับในชัดเจนแล้วนะครับหลักหินอยู่นอกโดนหมัดอ่ะแต่ว่าวงในวงในนี่นำสุขก็ทำท่าไม่ดีเหมือนกันอ่ะใครใครจะโอ้โหศอกใครจะชกในเกมตัวเองได้ดีกว่ากันแม่ศอกวูบวาบวูบวาบกาดกาดต้องสูงโดนหมัดอีกแล้วครับอ้าวยัดเข่าคืนไปคู่นี้แม่โอ้โหโอ้โหหมัดหมัดหมัดเหวี่ยงไปครับ
โอ้โหนี่ครับมานี่เขาบอกว่าเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่โอ้โหดู เอามาตอนนี้ยังไงครับ โอ้โหนำสุขนำสุขเครื่องติดมาแต่ว่าหลักหินเวลาแกโต้มาก็น่ากลัวเหมือนกันครับ
โอ้โหนำสุขนี่มานี่มาเป็นชุดเลยนะครับหมัดนี่นะครับเบียดเข้าไปทิ้งเข้าไปนี่ทิ้งทั้งตัวดูนะครับเบียดเอาโอ้โห เอาเลยครับหล่นอีกแล้วนะครับกรรมการต้องนับเลยครับหมัดนี้
โอ้ยโดนนับไปแล้วนะครับว่าหล่นนี้นับเลยครับอ่ะยังไงดีครับโอ้จะอุ้มป้าปากคลุ้งยังไงดีครับเป้าศอกมาเหวี่ยงหมัดน่ากลัวมากครับนำสุข
โอ้โอ้โหดูครับ ว่าอ้าวลูกนี้ไม่ ไม่ไม่โดนอาวุธจังครับกรรมการไม่ว่าอะไรให้โอกาสดูครับโอ้โหตอนนี้มาโอ้โหรถถังเมืองล้านนานี่ครับมาติดเข้าไปศอกด้วยโอ้โห หมดยกก่อนหมดยกก่อนโอ้โหมันจริงๆไทยเจียนหมิงเอียวเอียกรุ๊ปจำกัดครับจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชีโดยคุณสายชนชัยพัสกุลคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสมโอทีสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันยกที่สี่นะครับยกที่สามนี่มีนับให้เห็นแล้วในช่วงพักยกทีมงานของหลักหินนี่บอกให้เดินเบียดปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวนะครับอย่าอยู่ห่างโอ้โหแต่ว่าจะเข้าไปถึงนี่มานี่มาเป็นชุดเข้าว่างไม่เข้าว่างนี่จะออกหมัดตลอดแล้วก็แต่ละหมัดนั้นแข็งแรงทั้งนั้นนะครับนำสุขเอาละครับโดนเข้าไปเริ่มจะออกอาการเมาโอนเอ็นให้เห็นอีกแล้วครับหลักหิน
อ้าวนำสุขแกชกมวยเหมือนเหมือนโกรธหลักหินเลยครับโอ้โหได้นับนะครับยกที่แล้วได้นับนะครับแต่ว่ายกนี้ยังออกมาสาวกำปั้นครับอ่ากาจะเช็คบินให้ได้เลยครับโอ้ยหมัดขวาไปทุบตอนนี้มาทุบแล้วครับอ้าวหลักหินฝืนไม่ฝืนครับฝืนไม่ฝืนกัดฟันบวกแล้วครับ
โอ้โหดูครับมาน้ำเงินดูมาลีลาแยบมาอย่างกับออสเคโอโอ้โหนำสุขโอ้โหเอานี่ครับหลักหินเกาะได้แล้วคล้องได้แล้วมาวงใน กรรมการบอกมาแยกก่อนแยกก่อนตีไม่ถนัด
เอาละครับถ้าตีไม่ชัดเจนนี่กรรมการต้องแยกนะครับเริ่มจะเดินเบียดเอาปล้ำได้ตีได้หรือไม่ได้โอ้โหแต่ว่ามีหมัดมีศอกนี่ออกตลอดออกเหมือนเครื่องจักรเลยนะครับนำสุขนี่โอ้โหขวาทิ่มเข้าไปอีกแล้วเอาดูนะครับว่าหลักหินเองก็พยายามจะบวกเหมือนกันแต่โดนไปเยอะเอาเลยครับนี่นะครับมาแล้วเบียดเข้าไปเริ่มจะเบียดได้ปล้ำได้ก็มาโดนหมัดโดนศอกอีก
อ้าวอ้าว อ่ะวูบวาบวูบวาบหลักหินวูบวาบวูบวาบมาเอาไหวไม่ไหวเอ้ากัดฟันบวกแล้วมาศอกไปศอกมาหักหักอ่าหักไม่ล้มมาโอ้ยหล่นครับไม่นับเลยครับไม่ไหวครับลงแบบนี้ครับจบยกสี่ครับนำสุขสจโต้งปราจีนครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์หลักหินสิทธิ์จาอุ้มครับโอ้โหแกไปทานอะไรมาเนี่ย ว่าแกชกมวยเหมือนโกรธใครเลยครับ
แข็งแรงจริงๆนะครับแล้วก็ออกอาวุธได้ตลอดนะครับโดยเฉพาะหมัดสุดท้ายนะครับโอ้โหเต็มคาราเบลจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆนี่แหละครับสับเข้าไป ล็อกเข้าไป แล้วก็เบียดเข้าไปดูปัง โอ้โห เต็มเต็มแล้วครับลูกนี้เรียบร้อยคุณหมอจิรศักดิ์นี่ต้องขึ้นมาดูอาการเลยนะครับ ดูนะครับอีกมุมหนึ่งนี่แหละครับเต็มจริงๆครับหมัดนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็โดนสะสมมาเยอะนะครับ หมัดสุดท้ายนี่เรียบร้อยครับกรรมการไม่ต้องนับเลยครับ ทิ้งทั้งตัวเลยครับนำสุขก็เป็นฝ่าย